สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าศรีพามาเที่ยว มาเที่ยวเรือนจำ เอ่อ เขาระกำค่ะ จังหวัดตราด ตรงนี้จะเป็น ศูนย์เรียนรู้ เอ่อ เป็น ที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง เรือนจำชั่วคราว เขาระกำ เรือนจำแห่งนี้จะเป็นสถานที่ ที่นักโทษที่เขากำลังจะ จะปลด จะให้กลับบ้าน มาทำงานที่นี่ค่ะ มาปลูกผักปลอดสารพิษ ปลูกผัก เอ่อ ปลอดสารแล้วก็เอามาขายให้นักท่องเที่ยวค่ะ คือที่เนี่ย มันเป็นเรือนจำก็จริงแต่เขาเปิดให้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยค่ะ มีภูเขามี น้ำรอบ มีคุณทองแดงยืนเฝ้าอยู่ค่ะ คุณทองแดงค่ะ อันนี้คือแปลง เอ่อ ที่เขาปลูก ปลูกผักสาร ปลูกผักปลอดสารพิษ
อะไรคะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนจุดชมวิวค่ะ
หนูขึ้นไปละนะ
ค่ะ
พี่คะ
ขึ้นมาอีกลูก
ไปอีกลูก ไปตามคุณยายขึ้นไป นี่อะไรอ่ะ
เกาะดีๆนะคะ
มันคืออะไรอ่ะโรงเรียนเหรอ
ค่ะ
โรงเรียนหนูขึ้นโรงเรียนไม่ได้เลย
ขึ้นมาขึ้นมา
ทำไมอ่ะเรียนแล้วนี่เรียนแล้วโอ้แล้วนี่แล้วก็ที่นั่งเคยอ่ะ
ค่ะ
ที่นั่งใครล่ะคนนั่งคือใคร
ที่นั่งที่
ที่นั่งอยู่
ที่เขาทำไว้ให้เรานั่งอะค่ะ
โอเคไปแล้วไปไปไปพอแล้ว ขายอยู่ที่เลยไปลูกไม่อยู่แล้ว จะไปที่เดียว
อ่ะหนูขึ้นไปนั่งลูก หนูขึ้นไปนั่งเลยป่ะ ขึ้นเองได้ป่ะ
ตัวไหน
อยู่บนนี้จะเห็นวิวสวยมากค่ะ อันนี้คือจุดชมวิว
เดี๋ยวค่ะ
จุดชมวิวของ เรือนจำชั่วคราวเขาระกำค่ะ ซึ่งเขาเปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว วันนี้ป้าศรีพาเพื่อนๆมาเที่ยว
เขาละกรรม
เขาระกำ
ค่ะ เขาพูดเขาละกรรมเสร็จแล้วไปเขาละกรรมค่ะแบบนี้ เนี่ย มันเหมือนกับพ่อเทียนเลย ที่เรามีเครื่องมีเครื่องเครื่องใส่ดีแล้ว แล้วก็ที่ ยังไม่ขึ้น ขึ้นมาก็ แม่นั่งไม่ขึ้น ไม่ขึ้นไม่ได้ แม่ไม่อยากขึ้นแล้ว แม่อยากขึ้นแล้ว พ่อไม่อยากขึ้นแล้วลง แม่อยากลง ลง นะคะถือหนูด้วยนะคะ
ค่ะ
คือยาค่ะ
ค่ะ
หนูเหมือนเหมือนกับเมื่อกี้หนูเราจะนอนอยู่ในที่พระจันทร์เสี้ยวเลยอ่ะ
ค่ะ
ยาย ยายค่ะ ยาย ยายเห็นอะไรได้ชัดไหม ยายค่ะ ยายค่ะ
พาเพื่อนๆมา มาชมวิวที่ เรือนจำชั่วคราวเขาระกำจังหวัดตราด บริเวณนี้เป็นวิวที่สวย สวยมากค่ะ นานๆจะได้มาสักครั้งหนึ่ง เพื่อนๆคะ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะคะ เสาร์อาทิตย์เขาเปิดให้เข้า เอ่อ เข้ามาชมในนี้ค่ะ เพื่อนๆมา มาเที่ยวได้นะคะ มาเที่ยวในนี้ได้ค่ะ จุดชมวิวเขาระกำเขาก็สวย สวยมากค่ะ ซึ่งตอนนี้ มันก็ เที่ยงจะบ่ายโมงแล้ว แดดร้อนมาก ป้าศรีก็เดินเยอะไม่ไหว เอาแต่จุดที่ ใกล้ๆค่ะ ดอกไม้ก็สวยค่ะ ป้าศรีพาขึ้นมา ที่สูง สูงที่สุดของ ของเรือนจำตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะ ให้เพื่อนๆเห็น เห็นวิวที่อยู่ข้างล่างค่ะ ให้ดูความสวยงามของที่นี่ค่ะ ข้างล่างจะเป็นร้านอาหารค่ะ เพื่อนๆคะสำหรับคลิปนี้ป้าศรีขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ ป้าศรีด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ